สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์นะฮะรีโว่ไทยลีกประจำฤดูกาล 2022 นะครับ ที่ลงแข่งขันกันในวันพุธที่ผ่านมานี่นะครับ ก็ที่สนามชลบุรี UTA Stadium ครับชลบุรีก็เปิดบ้านเอาชนะทาง The Rabbit BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ไปได้ด้วยสกอร์บุดหวิด1-0 นะครับ โดยเกมนี้เนี่ยทางชลบุรีนะครับ ก็ถือว่าจัดทัพมาสู้เต็มที่นะ ขณะที่ BGPU ก็มีแกนหลักอย่างกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับ ลงเฝ้าเสา เจสซี่เคอร์แลนด์ อิลฟานวันดี้ กาซิโอไซและสรัตปอสุวรรณยืนคุมเกมรับนะครับ โดยกองกลางก็มีสรัตอยู่เย็น พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับ ได้เจอทีมเก่ารวมถึงเจริญศักดิ์วงกรก็ได้ออกสตาร์ตตัวจริงนะฮะ ส่วนคู่กองหน้าเนี่ยทาง BG ก็ใช้ทางเบียโก้หลุยซันโตจับคู่กับอิกซานฟานดี้นะครับ ส่วนชลบุรีครับก็ถือว่าจัดทัพมาเต็มสูบอย่างที่เกินไปนะครับ ผู้รักษาประตูก็มีชนินแซ่เอียนะฮะ ผู้เล่นคนอื่นก็มีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ครับกฤษดากาแมนนะครับกัปตันทีมสารัตสนธิสวัสดิ์ครับ สุขสันต์บุญตา ชานรงค์พรหมศรีแก้ว เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว ส่วนกองกลางก็มีสุมัญญาปุริสายครับ โดยกองหน้าเนี่ยก็ใช้บริการของดานิโลอัลเวสล่าตาข่ายนะฮะ ผลปรากฏว่าครับเกมก็เป็นทางชลบุรีที่ทำได้ดีกว่าครับ เอาชนะไปได้1-0นะครับ โดยประตูเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะในนาทีที่ 23 นะครับ จากจังหวะที่สุมัญญาปุริสายครับมิดฟิลด์ playmaker ของทีมเนี่ยก็จ่ายบอลให้กับดานิโลอัลเวสพลิกตัวยิงในกรอบเขตโทษนะครับ บอลพุ่งผ่านมือทางกิติพงษ์ภูแถวเชือกเข้าไปนะฮะก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ กลับมาเล่นต่อในครึ่งหลัง BG ปทุมก็มีการปรับทัพนะฮะก็ส่งทางธีรศิลป์แดงดาเนี่ยรวมถึงปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เนี่ยลงเล่นเกมรุกแทนที่เดียโก้หลุยส์ซานโต และก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับ จบเกมทางชลบุรีก็เอาชนะไปได้1-0นะครับทำให้ตอนนี้ชลบุรีลงเล่น 3 นัดชนะ 2 นัดนะครับมีอยู่ 6 คะแนนนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดหลังจากกลับมาจากศึก AFC แชมเปี้ยนลีกก็ยัง ไม่สามารถคว้าชัยชนะได้นะครับ ลงเล่นเกมแรกในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกเนี่ยฤดูกาล 2022 ก็ประเดิมแพ้กับชลบุรีไป0-1นะฮะ โดยโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ BG ปทุมนะครับ จะออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกเกมคู่บิ๊กแมตช์แล้วก็เป็นงานหนักของทาง BG ปทุมยูไนเต็ดเหมือนกันเลยนะครับ ที่ต้องลงแข่งขันเจอบุรีรัมย์ที่ฟอร์มร้อนแรงชนะมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยคู่นี้เนี่ยจะลงเล่นกันในวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน 2565 เวลา 18:30 น.นะครับ ถ่ายทอดสดทาง AIS Play นะครับ แข่งขันกันที่สนามช้างอารีนานะครับ ก็มาดูกันว่า BG เนี่ยจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือไม่ เพราะว่าบุรีรัมย์ตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป วันนี้เพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ สวัสดีครับ